สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเรากลับมาอยู่ที่ปฐมกาลบทที่4นะครับ เรื่องของคายินอาเบล การตอบสนองของคายิน ต่อการลงโทษของพระเจ้า ที่มีต่อเขานั้น ดูไปแล้วก็เหมือนกับว่าเขาขอความเห็นใจจากพระเจ้า นั่นคือการสงสารตัวเอง ดูทรงแล้วก็คือเป็นการสงสารตัวเองมากกว่าการกลับใจครับ และการแสดงออกถึงความเสียใจ ในเรื่องความชั่วร้ายที่เขาทำคือฆ่าน้อง ก็ เขาอาจจะถูกพี่น้องเขาฆ่าเพราะฉะนั้นเขาต้องรักษาตัวเองไว้ก่อน นั่นคือความเห็นแก่ตัว ที่เกิดจากความบาป พี่น้องครับการเห็นแก่ตัวนั้นก็คือเป็นเรื่องธรรมดาที่มนุษย์ทุกคนเห็นแก่ตัวแต่สิ่งหนึ่งครับก็คือ ก่อนที่เราจะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเอง เราจะต้องดูพระทัยของพระเจ้าดูพระประสงค์ของพระเจ้าของการลงโทษตรงนี้ การลงโทษคายินตรงนี้เพื่อที่ให้เขากลับใจนะครับ การลงโทษหรือการทำอะไรหลายอย่างที่พระเจ้าทำกับอิสราเอลประชากรของพระองค์นั้นก็เพื่อที่ให้เขากลับใจใหม่ ฉันใดฉันนั้นครับเวลาที่เรามีภัยเข้าหาตัวไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติภัยต่างๆเราเองก็ต้องกลับมาทบทวนว่าจะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าในการเตือนให้เรากลับใจใหม่หรือไม่ โปรดอย่าลืมนะครับว่าความบาปนั้นส่งผลต่อความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่คายินกับพระเจ้านั้นแตกหักไปแล้ว บาป ทำให้เกิดการที่เขาถูกขับไล่ให้ออกไปจากสวน ความบาปนั้นส่งผลครับ ส่งผลให้ความสัมพันธ์แตกหักและห่างเหิน และการห่างเหินจากพระเจ้าก็นำไปสู่การกลัวว่าคนอื่นจะมาฆ่าเขาหรือพี่น้องเขาก็จะรับไม่ได้ในสิ่งที่เขาทำแล้วก็จะมาลงโทษเขาแทน แต่ โดยพระคุณของพระเจ้าครับพี่น้อง พระเจ้าได้อนุญาตให้คายินและครอบครัวที่ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้การดูแลของพระองค์ต่อไป โปรดสังเกตนะครับว่าการผิดศีลธรรมของมนุษย์นั้นได้กระทบต่อระบบนิเวศของโลกอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับคือสิ่งที่เราเองนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้ระบบนิเวศของโลกโลกร้อนหรืออุบัติภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกิดจากโลกร้อน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดจากสภาวะแวดล้อมนั้น แน่นอนครับ เป็นเพราะเนื่องจากความผิดบาปของมนุษย์ความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ เหมือนกับในปฐมกาลบทที่3ข้อ17นะครับที่บอกว่าแผ่นดินก็จะให้ต้นไม้ที่มีหนามแก่เจ้า เนี่ยครับคือความแห้งแล้ง ในทางวิทยาศาสตร์นะครับต้นไม้ที่มีหนามนั้นคือใบ ที่มันป้องกันต้นไม้ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันการสูญเสียน้ำในถิ่นทุรกันดารหรือที่แห้งแล้งนั่นเอง บรรดานักอธิบายพระคัมภีร์นะครับได้ตีความสัญลักษณ์เครื่องหมายของคายินในบทที่4ข้อ15ในหลายๆแง่มุมด้วยกันครับ ซึ่งในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าได้ทำเครื่องหมายบางอย่างที่ตัวของคายินเวลาที่คนอื่นเห็นเขาจะต้องไม่ฆ่าคายิน และเครื่องหมายนั้นหลายๆคนบอกว่าเป็นพระคุณของพระเจ้านะครับที่ให้คายินนั้นจะมีชีวิตอยู่ ยาวนานขึ้นเพื่อที่เขาจะมีโอกาสกลับใจใหม่กลับมาสู่ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ในอีกแง่หนึ่งนะครับเครื่องหมายของพระเจ้าที่ทำอยู่บนร่างกายของคายินนั้น ทำหน้าที่ที่จะปกป้องเขาและทำหน้าที่ที่จะย้ำเตือนเขาและคนอื่นๆถึงการถูกขับไล่ของพระเจ้าที่มีต่อเขา พระคัมภีร์บันทึกต่อไปว่าเขานั้นไปอาศัยอยู่ที่เมืองโนดหมายความว่าเขาก็สร้างเมืองโนดขึ้นมานะครับ คำว่าโนดนั้นหมายถึงแปลว่าพเนจรครับ เป็นชื่อของที่ที่คายินได้อาศัยอยู่ก็ย้ำเตือนว่าเขาจะต้องพเนจรไป ตลอดชีวิตของเขาอยู่ในเมืองที่เป็นเมืองของผู้พเนจร ในแง่นี้นะครับ มีความหมายในเชิงศาสนศาสตร์ ก็คือว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ห่างจากการทรงสถิตของพระเจ้าก็เหมือนกับการล่อนเร่พเนจรในที่ที่ไร้แผ่นดิน ในการอยู่อาศัยนั่นเอง เราเห็นความจริงนะครับว่าคายินนั้นเขาเป็นผู้ที่ไม่ได้สนใจ ที่จะทำให้พระเจ้าโปรดปรานเขาครับ และเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นพระเจ้าก็ไม่ได้อวยพรเขาอย่างที่พระเจ้าอวยพรอาเบล อาเบลนั้นได้ชื่อว่าเป็นคนแห่งความเชื่อ เขาได้ถูกใส่เข้าไปอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่11 Hall of Fame นะครับหอแห่ง คนที่มีความเชื่อหรือหอเกียรติยศครับหอเกียรติยศของผู้ที่มีความเชื่อศรัทธา พี่น้องสังเกตได้นะครับว่าความโกรธและความริษยาของคายินต่อพระพรของอาเบลนั้นได้นำความหายนะมาสู่ตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือสิ่งที่เป็นบทเรียนของเราในวันนี้ด้วยเหมือนกันครับว่าอย่าอิจฉาความสำเร็จหรือพระพรที่มาถึงคนอื่น เพราะอะไรครับเพราะว่าความโกรธและความอิจฉา จะ นำความหายนะมาสู่ตัวเราเองครับ แทนที่เราจะโกรธแทนที่เราจะอิจฉาเราควรจะแสวงหาทางที่พระเจ้าจะโปรดปรานเรา แสวงหาพระพรของพระเจ้าที่พระพรของพระเจ้าจะ มาถึงครอบครัวของเราและชีวิตของเรา ตัวอย่างของคายินและอาเบลนั้นมีบทเรียนมากมายครับ พระเจ้าได้รักษาชีวิตของคายินไว้เพื่อให้เขาได้รับ ความรอดให้เขากลับใจ และทำให้เราทั้งหลายเป็นบทเรียนที่จะไม่หรือหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ควรทำในขณะที่เรานมัสการพระเจ้านะครับ เราคงทราบว่าผู้ที่นมัสการพระเจ้านั้น ต้องมีเป้าหมายที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัย ต้องมีเป้าหมายที่ทำให้พระเจ้าโปรดปราน แทนที่จะยอมให้ความอิจฉาและความโกรธทำลายชีวิตของเราเอง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเสียใจเป็นอย่างยิ่ง และในบทที่4ข้อ17ถึง16 26นะครับ บทที่4ข้อ17ถึงข้อ26เราเห็นว่า คายินนั้นก็ได้มั่งคั่งขึ้นมา แม้ว่าเขาได้กบฏต่อพระเจ้า และสิ่งนี้เป็นตัวบ่งชี้ครับว่าพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อพงศ์พันธุ์ของคายินก็ยังมีอยู่ไม่ได้หายไปนะครับ คายินก็สร้างเมืองต่างๆขึ้นมานะครับเมืองในสมัยก่อนก็น่าจะเป็นเมืองเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่เหมือนกรุงเทพไม่ได้ใหญ่เหมือนชิคาโกแต่เป็นเมืองเล็กๆนะครับแล้วก็มีของประทานมีพรสวรรค์เยอะแยะมากมายทางด้านศิลปะเกิดการพัฒนาทางด้านดนตรีครับ ดนตรีนั้นถูกพัฒนาขึ้นมา และเกษตรกรรมก็เหมือนกันครับก็ก้าวหน้าอันนี้คือสติปัญญาหรือความเฉลียวฉลาดที่พระเจ้ามอบให้กับมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าเขาจะโดนลงโทษหรือไม่ลงโทษก็ตาม ไม่เพียงเท่านั้นครับ ก็ยังมีการสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อที่จะให้ความเข้มแข็งหรือป้องกันตัวเองพี่น้องอย่าลืมนะครับว่าในสมัยก่อนนั้น ผู้คนทั้งหลายเป็นญาติกันหมดนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ในเจเนอเรชันไหนเท่านั้นอยู่ในรุ่นไหนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการที่ ทุกคนได้รู้จักกันและรู้ว่าเรามาจากบรรพบุรุษเดียวกัน ก็ทำให้เกิดการรวมตัวกันได้ในขณะเดียวกันครับความบาปก็ทำให้เกิดความเสื่อมเสียอิจฉาริษยาโกรธเคืองเครียดแค้น แล้วก็ทำสงครามกัน ต่างฝ่ายต่างก็คิดค้นนะครับเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ทั้งหลาย ในการที่จะปกป้องตัวเองและลุกรานคนอื่น อย่างไรก็ตามครับเราจะเห็นอารยธรรมของพัฒนาการของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในการเจริญก้าวหน้าในแต่ละรุ่นสะสมมาเรื่อยๆ ทำให้อารยธรรมนั้นแพร่หลายไปครับ อย่างไรก็ตามพี่น้องครับพงศ์พันธุ์อีกพงศ์พันธุ์หนึ่งซึ่งเป็นลูกของอาดัม ได้ เข้ามาอยู่ในบทบาทที่พระเจ้าได้เรียกเขา เขาเป็นพงศ์พันธุ์ที่จะนำไปถึงพระเยซูคริสต์ และคนคนนี้ชื่อว่าเศษครับ เศษและพงศ์พันธุ์ของเขาได้ทำหน้าที่ ที่สำคัญครับ ก็คือพระคัมภีร์บันทึกว่าเขาเป็นผู้ที่นมัสการพระเจ้า ผู้ที่นมัสการพระเจ้า เพียงครับในชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับ หากเราจะต้องให้ครอบครัวของเราทำอะไรเพื่อพระเจ้า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าให้ครอบครัวของเรานั้นทุกคนรู้จักพระเจ้าและนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้อง น่าเสียดายนะครับพงศ์พันธุ์ของคาอินนั้นได้วิปลาสและแตกหน่อแตกเหล่าออกไปเรื่อยๆ เป็นคนที่ถูกบันทึกไว้ ก็รับการสาปแช่งทั้งหมด พงศ์พันธุ์ของคาอินกลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่ ผู้เขียนพระคัมภีร์ปฐมกาลคือโมเสสนั้นอ้างอิงว่า พวกเขานั้น เป็นแหล่งที่มาของความบาปที่เพิ่มขึ้นในมวลมนุษยชาติ ถ้าสมมติว่าเราไม่ดูแลพงศ์พันธุ์ของเราให้ดี ไม่ได้ดูแลให้พงศ์พันธุ์ของเรารู้จักพระเจ้าและนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้อง เรามีแนวโน้มครับ ที่จะทำให้พงศ์พันธุ์ของเรานั้นกลายมาเหมือนกับพงศ์พันธุ์ของคาอิน ว่า พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของความบาปมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ความชั่วร้ายก็พัฒนามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆยกอย่างครับ ในข้อที่19นะครับ พระคัมภีร์บันทึกถึงคนที่ชื่อว่าลาเมก พี่น้องครับลาเมกเป็นใคร ลาเมกเป็นคนแรกที่มีภรรยา2คน การมีคู่ครองหรือภรรยาทีเดียว2คนนั้น จริงๆแล้วก็ไม่แปลกสำหรับโลกใน สมัยโบราณ แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่เป็นความปรารถนาของพระเจ้านะครับ เราพบในปฐมกาลบทที่2ข้อ24มัทธิวบทที่19ข้อ4ถึงข้อ5ชัดเจนครับว่าการที่มีภรรยาหลายคนนั้นไม่ใช่เป็นพระทัยของพระเจ้า ไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า แต่อย่างไรก็ตามครับ พระเจ้าได้ยอมหรืออนุญาตอย่างที่พระองค์ได้อนุญาตหลายๆอย่างที่พระองค์ไม่ได้รับรองเช่นการหย่าร้างการมีเมียน้อยหรือมีภรรยาสามีหลายคน เนี่ยครับคือสิ่งที่พระเจ้ายอมเพราะอะไรครับเพราะว่า มนุษย์นั้นมีแนวโน้มที่จะทำบาป บาปคือความวิปริต ไม่ว่าจะเป็น ในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการทำหาเลี้ยงชีพ ไม่ว่าจะเป็นการเอารัดเอาเปรียบกัน จนกระทั่งทำสงครามกัน และก็ลามไปถึงในสมัยของอับราฮัม และก็ลามไปถึง ยาโคบ พี่น้องครับ เกือบทุกครอบครัวเราเห็นว่า ครอบครัวไหนก็ตามที่มีสามีภรรยาหลายคนในพันธสัญญาเดิมนะครับ แม้ว่าจะไม่มีการว่ากล่าวตักเตือนจากพระเจ้าต่อเขาแต่พระทัยพระประสงค์ของพระเจ้าคือผัวเดียวเมียเดียวครับ และเราเห็นว่าทุกครอบครัวที่มีสามีภรรยา หลายคนนั้นทนทุกข์ทรมานกับประสบการณ์ที่ไม่ราบรื่นและป่นปี้มากๆเลยครับ ก็เนื่องจากความสัมพันธ์ที่เลือกเอาตามความพอใจ เนี่ยครับคือมันเกิดการ struggle หรือดิ้นรนในครอบครัว นั้นเป็นการบ่อนทำลายความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวตัวเอง นี่คือสิ่งที่เราไม่ควรทำครับ เอาละครับวันนี้ต้องขออนุญาตจบไว้เท่านี้ก่อน พรุ่งนี้เราจะกลับมาดูนะครับว่านอกจากการมีสามีภรรยาแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นอีก ในโลกยุคสมัยโบราณ ก่อนน้ำท่วมครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีหลายบทเรียน เกี่ยวข้องกับการมีชีวิตอยู่กับครอบครัวเกี่ยวข้องกับการที่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้ข้าพงหลายได้กลับใจเสียใหม่ ขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตของคาอิน เป็นตัวอย่างในแง่ลบให้กับข้าพงทั้งหลาย จะไม่ทำตามเขา และในทางกลับกัน พระเจ้าได้ทรงเลือกเศษ เพื่อให้เศษนั้นได้ถ่ายทอดพงพันธุ์ที่ชอบธรรมของพระเจ้าต่อไป เพื่อที่จะไปถึงบุคคลหนึ่งและบุคคลนั้นคือองค์พระเยซูคริสต์ ที่อยู่ใน เชื้อสายของเศษ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วย ข้าพงหลายรู้ว่าพระองค์มีแผนการลึกซึ้ง มากมายเหลือที่จะเข้าใจ แต่ขอบคุณพระเจ้าจากพระวจนะของพระองค์ทำให้ข้าพงหลายสามารถที่จะไว้วางใจพระองค์ได้ถึงแผนการที่สุดยอด ของพระองค์ ในการช่วยข้าพงหลายให้รอด มีชีวิตนิรันดร์ ขอขอบพระคุณพระองค์ขอมอบพี่น้องของข้าพระองค์ให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์ตลอดไปอยู่ในพระคุณและความรักของพระองค์เสมอ กราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
รู้ใช่ไหม ว่าใครที่คอยเฝ้าดู สิ่งที่เรียนรู้ ทุกคราวที่เกิดปัญหาใดๆให้อธิษฐานเชื่อพระองค์ด้วยหัวใจ สิ่งที่ผ่านไปคือบทเรียนสอนเรา วันที่ใจอ่อนล้าเมื่อมีปัญหาเข้ามามากมายไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว แต่จงเชื่อวางใจ พระองค์คอยเฝ้าดูด้วยรักและทรงมีแผนการเตรียมไว้ และมันจะผ่านพ้นไป และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณพระองค์ รู้ใช่ไหม ว่าใครที่คอยเฝ้าห่วง ห่วงเราเสมอ ทุกคราวที่เกิดปัญหาใดๆ แค่อธิษฐานเชื่อพระองค์ด้วยหัวใจ สิ่งที่ผ่านไปคือบทเรียนสอนเรา วันที่ใจอ่อนล้าเมื่อมีปัญหา เข้ามามากมายไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว แต่จงเชื่อวางใจ พระองค์คอยเฝ้าดูด้วยรักและทรงมีแผนการเตรียมไว้ และมันจะผ่านพ้นไป และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณพระองค์ในเวลาที่มีน้ำตา พระองค์จะคอยเยียวยา และรักษาให้หายดี แค่จะอ่อนล้า ข้าจะอ่อนแรงสักเท่าไหร ขอแค่หัวใจไม่หมดหวัง วันที่ใจอ่อนล้า เมื่อมีปัญหาเข้ามามากมายไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว แต่จงเชื่อวางใจ พระองค์คอยเฝ้าดูด้วยรักและทรงมีแผนการเตรียมไว้ แล้วมันจะผ่านพ้นไป และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณพระองค์ แล้วมันจะผ่านพ้นได้ และเราจะได้ซาบซึ้งพระคุณอีกครั้ง